อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกับยูพิจิกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะมาต่อกันรอบเย็นวันนี้นะไม่รู้จะเล่นอะไรก็กดกันมาอีกแล้วนะครับนะ Zombie Outbreak ช่วงนี้ขวัญใจพี่คิงนั่นเองนะช่วงนี้นะเป็นที่รู้กันว่า fever ของมันอยู่นะพี่คิงอวยทุกคลิปเพราะมันจ่ายอยู่เกมเดียว เกมอื่นไม่จ่ายเออแต่ช่วงนี้ก็พอจับทางได้แล้วนะโอ้นี่เสียงแหบแล้วเนี่ยรอบกลางคืนนะวันนี้สักเกมหนึ่งพอแล้วเดี๋ยววันนี้เราพักผ่อนไหมครับนะรู้สึกเสียงไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่นะจริงๆในวันนี้ ตอนแรกว่าจะออกไป กงเก้งกงแก๊งหน่อยแต่ก็ดูจากสภาพคอแล้ววันนี้กูพักดีกว่านะอ่ะโอเคไหมครับนะไม่ต้องพูดกันเยอะขวดเลยเอามาห้าร้อยพอนะเมื่อเช้า เมื่อเช้าจะว่าดีก็ไม่เชิงนะได้เกมเสียเกมก็ยังมีกำไรอยู่แหละแต่ก็ไม่ได้เยอะมากรู้สึกวันนี้เกมก็ไม่ค่อยได้จ่ายหวือหวาเท่าไหร่แต่ก็นะ เห็นก็ คิดดูๆก็เห็นวันนี้รู้สึกว่าแตกกับเกมอะไรกันเกมหมาซะเยอะเออ ว่าจะไปลองตอนแรกว่าจะกดเข้าเกมหมามานะเนี่ยอืม แต่ช่วงนี้หมาก็ไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่สำหรับเรานะแต่เดี๋ยวค่อยไปลองพรุ่งนี้แล้วกันนะ วันนี้มาลองซอมบี้ก่อนเผื่อฟลุกอือหือ อือหือ โอ้โหเยี่ยว่ากระจุย อืม อืมอ่ะอย่าไม่น่ารถเบ็ดเลยโอ้ เข้า free spin มาแล้ว อืม อืมเอาได้อะไรมั่งโอ้โหไม่ได้เลยเลยแล้วมึงจะมาเอ้ยได้เคนี่หว่าเออ อุ้ยแม่นะตัวเดียว อืม อืม ไปแล้วห้าหมุนไหมครับ โอ้โห ฟรีจริงๆ ฟรีจริงๆโอ้เออบับ อืมแปดหมุนไปแล้ว ได้มาสองบาทเจริญพรโอ้ วายเวอร์ไปไหนหมดแล้วลูก อืมโอ้ย แม่นะแล้วดูคูณเพิ่งลงเนี่ยพ่อม เออ ช่องหนึ่งอีกสักดอกแม่นิดเดียว โอ้โหเมื่อกี้ถ้ามาตอนคูณสักแปดนี่เราได้แล้วสักสองร้อย อืม อ่ะโอเค ได้ที่เราปั่นเสียๆไปเมื่อกี้คืนแล้ว อืมโอ้คำนวณน้อยมากวันนี้ วายไปไหนหมดวันนี้ อืม สิบห้าหมุนวายลงสองทีเนี่ย อืมได้ เอ ดอกหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บโป๊ะ scatter ปีไหนไปดิแม่งดิแม่งดิอืม อืม ดูทรงไม่มา อืมไม่มาจริงด้วย อ่ะ ไม่ลงหรอกใช่ไหมจริง ไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลากูว่าไม่ลงชัวร์ๆจากสถิติการเล่นเกมนี้กว่ายี่สิบครั้ง ยังไม่ลงเลยสักครั้งหนึ่งนะ ยังดีได้ไปสักร้อยหนึ่งโอ้โห ปีสักอืม อืม นอกนี่พอได้ลุ้นหน่อยตึบตึบ ตึบโอ้ อืมเอา ยังไงลงไม่ลง จะลงก็อย่าเล่นตัวลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยไม่ลงไปครับ อ่ะปั่นก่อนปั่นก่อน ตัวนี้รู้สึกว่าวายมันลงน้อยๆแปลกๆนะกดมือก็รู้สึกว่าวายน้อย เนี่ยที่เยอะนี่แม่งคือ scatter สองตัวนี่แหละ เนี่ยมาอีกแล้วเห็นไหม สักปึ๊บดิสักปึ๊บดิสักปึ๊บสักปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมไงนะ ลงมาเลย กันเองลงมาเลยอืมไงนะ เหลือสองช่อง ไม่ลงหรอก อืม อ่ะสามร้อย อืม วายน้อยจริงว่ะวันนี้ อืมดูดิ อ่ะโอเคเปิดแรกมาแล้วขอคูณเยอะๆอ่ะสามอืมได้อยู่ได้อยู่สามก็ไม่แย่ ดีกว่าได้สองแล้วปะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะเก็บให้ครบ เปิดแรกต้องครบ ครบก่อน ครบก่อน เออเอ้ยอ่ะ แม่นะ โอ้ ว้าว โอ้ เก็บคูณให้ครบก่อน คูณสักสามสิบสี่สิบเราจะได้เห็นคำนวณดีๆหน่อยเอออืมวันตีนนะสัตว์นั่นเห็นไหม แรกๆไม่ค่อยหวังคำนวณเท่าไหร่หวังให้มันคูณได้เยอะๆกว่านั้นให้มันไปลงทีตัวแพงๆทีเดียวบึ้ม เพราะตอนนี้ต่อให้ลงตัวแพงมาคูณไม่มีมึงก็จ่ายเบาอยู่ดีนะ นอกจากลงน้องหญิงมาเนี่ย โอ้ไม่ได้ตัวสุดท้ายเลยเว้ย อืมไอ้เหี้ยไปลงทำเหี้ยอะไรด้านหลัง อืม อืม ปิดแล้วเลยไปแล้ว scatter ลงมา ไม่ลง ว่าไม่ค่อยโอเท่าไหร่วันนี้ ดูทรงแล้วครับ scatter นี่ลงจนเพ้อเลยนะเอาจริง ลงจนรำคาญอ่ะ อืม อืมเอา เก้ากับ อืมได้เก้าตัวเดียว ปึ๊บขอครบครบขอครบครบ ครบครบ ลงมาเร็ว ลงมาเร็วโอ้โหไอ้ยี่ทำไมวันนี้คูณมันไม่ดีเลยเออ ข้ามแม่งดิ คูณไม่ดีเลยไหมครับวันนี้ อืม ปกติคูณสี่ห้าสิบนี่ยังถือว่าพอเล่นได้แต่ถ้าคูณสิบกว่านี่ไม่โอเลยนะบอกก่อน อืมตายโหง วันนี้ฟรีในนี่ขนาดได้ฟรีรอบหนึ่งนะเนี่ย อืมโอ้ โอ้ เจริญเจริญพร เจริญพรห้าหมุนศูนย์บาทหกหมุนศูนย์บาท แม่เจ้า แม่เจ้า ข้ามแม่งดี อืมอ่ะยังดีมารอบนึงแล้วอ่ะ ปึ๊บ อืมเอา ครบไม่ครบแต่กูดูจากช่วงหนึ่งแล้วน่าจะครบยากแม่นะโอ้นี้ไม่ได้แถวสุดท้ายเลยมั้งครับ โอ้แล้วดอกนี้ก็ไม่ได้ ดู อืม อืม เจตัวหนึ่ง อืม ปึ๊บ อืมเอา ได้ไหมตัวสุดท้าย แต่ได้ก็ไม่จะหลุดหรือเปล่า คูณสิบสองสิบสามเนี่ยแม่งยากเอาจริงที่จะจ่ายแบบตุ้มๆนะ นอกจากเราจะฟุกได้ free spin ด้านในสักรอบหนึ่งอาจจะพอสูสีดูดีแต่ดูทรงแล้ววันนี้ เหงาเหลือเกินอืม อืม เรียบร้อยเพื่อนครับ โอ้ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยวันนี้ บทจะบ้าก็บ้าไปเลยดูอืม อืมเอาแม่อย่างนี้ละมีอืมเอา ถุงสามปั๊บแม่ ไอ้นี่ลงช่องสามเมื่อกี้น่าจะได้สักร้อย โอ้สิบได้ปึ๊บ สองช่องสามแม่ ไอ้ซองแดงนี่หลายรอบไปนะไอ้ถุงแดงเนี่ย อืมเอา ขยับไปเป็นห้าไปครับ อืม ลงเถอะลูก ลงเถอะสักรอบหนึ่งเร็ว อืมเอาสักรอบหนึ่งเร็ว มีรอบแรกแล้วต้องมีรอบสอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม อืมโอ้ยได้ขวดอ่ะแม่เออไม่ถึงแถวหลัง คูณหนึ่งด้วยอืม หมวกเขียวหมวกเขียวปึ๊บ ไปได้แล้วครับแม่หกบาท โป๊ะโอ้โห อืม อุ้ย ไม่ได้เลยเลยโอ้ เคได้อะตรงนี้ คูณน้อย อืมเอาโอ้ยลายอย่างนี้ ไอ้ยาคูณน้อยไปนิดนึง อืม โอ้โหโอ้แต่ตอนนี้เกือบร้อยนะเก้าสิบนะเนี่ยไปเล่นไป อืมได้อะไรไหมไม่ได้อีก ไอช็อตสวยๆมาแม่งคูณหนึ่งตลอดเลยถ้าคูณสักสี่สักห้าเมื่อกี้อาจจะได้สองสามร้อยนะเออ อืม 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 อืมหืมจบไป โอ้โห บาทหนึ่งสุดท้าย เรียบร้อย คำนวณมาก็เท่านั้นแหละตอนนี้อืม อืม อืม โอ้โห อืม ไม่ยอมจบ อ่ะ เดี๋ยวหมดห้าร้อยนี้ เดี๋ยวพี่คิงเติมเพิ่มสักสามร้อยเดี๋ยวเราลองซื้อ bet สี่ทิ้งสักไม้หนึ่ง ถ้าไม่จ่ายก็แยกย้ายนะวันนี้นะ เออ แต่วันนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ รู้สึกวันนี้ตึงๆนะ อ่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่คิงไปเติมเพิ่มก่อนไม่ต้องปั่นแล้วบาทเดียว มา สามร้อยสุดท้ายเราหวดกันที่ bet สี่ไปเลย ไม่ต้องยืดเยื้อ ถ้าไม่จ่ายก็พักผ่อนนะครับ แต่นี้คูณไม่ดีเลย วันนี้คูณไม่ข้ามยี่สิบสามสิบเลย คูณน้อยมาก เพี้ยนซะแล้ว อืม แต่ช่วงนี้มันจ่ายเราบ่อยอะไรเงี้ยนะ หมดใจแล้วนะว่าหมดใจแล้ว โอ้โห อืม หมดใจแล้วคนดีของพี่ scatter ไม่ลงจริงๆเว้ยเฮ้ยโอ้ด้านในนี่เป็นอะไรที่คงยากมากแล้วไม่ยอมลงจริงไหมครับ โอ้โห สิบหมุนศูนย์บาทให้ตาย อืม อืม ศูนย์บาทไหม ศูนย์บาทไหม อืมเหลือสองหมุน โอ้ศูนย์บาทจริง ไอ้เหี้ยยังอุตส่าห์จ่ายสักบาทดูดู โอ้โหพ่อมึง อืมสุดยอด โอ้โห ยอม ไอ้เหี้ยยอมวันนี้ สี่สิบสตางค์ไอ้สัตว์ โอ้เพื่อนครับ เหี้ยสุดตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเลยเพื่อนครับ โอ้โห อะไรจะจ่ายเหี้ยขนาดนี้วันนี้แปดร้อยไม่ได้ลุ้นอะไรเลย มึงดู คือบทจะไม่ให้ก็ไม่ให้เลยนะนี่ อืม โอ้ยอม โอ้เป็นแปดร้อย ที่ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยวันนี้ แล้วก็เข้า free spin ไปก็เท่านั้นนะนะ โอเคไหมครับ วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของกูแหละ ดูจากชะตากรรมการเล่นวันนี้แล้ว โอ้โห ไม้สุดท้ายเหี้ยสี่สิบสตางค์นี่เหี้ยสุดแล้วนะในรอบหลายอาทิตย์นะไม่เคย นานๆทีกูจะหลุดมาศูนย์บาทสักทีนะ เอาจริงนะ เออ อ่ะ โอเคไหมครับ นะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้พักแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามโยบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ